ที่ข้อปฏิบัติทั้งหลายมันก็เพื่อความเป็นอย่างนี้ เรามีข้อปฏิบัติเช่นศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าไตรสิกขาก็ดี แจกลูกออกไปเป็นมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิก็ดี มันเป็นเทคนิค เท่านั้นนะที่จะช่วยให้มีชีวิตจิตใจอยู่โดยไม่ให้โอกาส ที่จะปรุงแต่งเป็นกิเลสขึ้นมาจนจิตมันสูญเสียความว่าง เมื่อกล่าวโดยธรรมชาติแล้วจิตนี่มันมีความเป็นประภัสสร คือว่างคือไม่มีกิเลส แต่พอเผลอไปมันก็มีกิเลสสูญเสียความเป็นประภัสสร เราก็มีสติสัมปชัญญะให้พอที่จะไม่เผลอ ก็รักษาความว่าง แห่งจิตไว้ได้ให้จิตมันอยู่กับความว่างไปเรื่อยไป มันมีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พอจิต ไม่ว่างคือจิตไปมีกิเลสมันก็ไม่มีสติปัญญา พอจิตว่างจากกิเลสมันก็มีสติปัญญา เขาถือกัน วางวางไว้เป็นหลักว่าสมบัติแท้ๆของจิตนั่นคือความรู้ หรือโพธิแปลว่าความรู้ นั้นถ้าปล่อยให้จิตเป็นอิสระแล้วจิตเขาจะรู้ไปตามประสาของจิต แต่ถ้ากิเลสมันมาแทรกแซงครอบงำเสียแล้วจิตก็ไม่สามารถจะทำอาการรู้ ตามธรรมชาติของจิต มันก็กลายเป็นไม่รู้เป็นอวิชชา ตัณหาอุปาทานเป็นความทุกข์ไป จึงมีการศึกษาที่เพียงพอ สำหรับจะดำรงจิตให้อยู่ในความรู้ ก็ป้องกันการปรุงแต่งที่เป็นกิเลสได้ จิตนี้ก็ว่างอยู่เสมอ แม้ ครองเรือน เป็นฆราวาสอยู่ เหมือนกับหาบของหนักอยู่ ก็ยังไปนิพพานได้ เร็วกว่าบรรพชิต ที่มันไปบ้าไปโง่ไปหลงไปงมงายอยู่แม้ตามป่าตามเขา นี่พูดอย่างนี้ดูจะรุนแรงไปหน่อย ฆราวาสที่เดินถูกทางทั้งที่มันหนักๆเนี่ยมันยังจะไปถึง จุดสุดท้ายได้เร็วก่อนกว่า บรรพชิตบางพวกที่มันไปนั่งงมงายอยู่ตามป่าตามถ้ำตามเขา แต่ถ้ามันทำถูกต้องกันทั้งสองฝ่ายและพวกที่มัน เป็นบรรพชิตอยู่ป่าอยู่เขาไปได้เร็วกว่าเป็นแน่นอน แต่ถ้าเข้าไปทำผิดพลาด ไขว้เขวอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ในเต่านี่จะไปถึงก่อนกระต่ายอย่างที่เราเคยรู้กันในเรื่องสอนเด็ก งั้นเรามีความหนักแน่นมั่นคง เหมือนกับเต่าที่วิ่งแข่งชนะกระต่าย เพราะกระต่ายมีความประมาทก็เลยล้มเหลวหมด ในพุทธศาสนานี่ก็ติเตียนความประมาทว่าเป็นธรรมที่เลวร้ายอย่างยิ่ง แล้วก็สรรเสริญความไม่ประมาทว่าเป็นธรรมะสูงสุด มีความไม่ประมาทก็คือความรู้ที่ถูกต้อง และขยันขันแข็งในการจะปฏิบัติ ตามความรู้ที่ถูกต้องให้ ถึงจุดหมายปลายทางนี่ก็เรียกว่าความไม่ประมาท คือหมายถึงรู้ด้วยแล้วก็ทำอย่างถูกต้องด้วย รู้ถูกต้องทำถูกต้อง นี่เรียกว่าความไม่ ประมาท เรียกว่าเป็น พินัยกรรมสุดท้าย ที่ พระพุทธเจ้าท่านมอบให้ เมื่อท่านจะปรินิพพานอยู่หยกหยกแล้วก็ท่านตรัสอันนี้ว่าจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แล้วท่านก็เงียบไปแล้วก็เลิกกัน เราถือว่าเป็นพินัยกรรมสุดท้ายคือคำว่าไม่ประมาทความไม่ประมาท จึงหวังว่าเราทุกคน จะรู้จักความไม่ประมาท แล้วก็เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท เรื่องก็มีแต่ หวังได้ว่า จะประสบความสำเร็จ แล้วนี่ผมก็ได้พูดมา เต็มตามเวลาที่มี คือ สรุปความว่า เราบวชสึกออกไปเป็นบัณฑิตหรือเป็นทิศ คือผู้ที่รู้จักทิศทั้งหก เราจะปิดกั้นทิศทั้งหกไม่เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความผิดพลาดขึ้นมา เราจึงต้องอาศัยธรรมะสูงสุด ที่เรียกว่าสุญญตา ในพระพุทธศาสนา คือจิตที่เป็นอิสระ เหนือกิเลส กิเลสไม่ทำอะไรได้กับจิตชนิดนี้จิตชนิดนี้จึงเป็นอิสระ มันก็มีความถูกต้องมีความรู้ถูกต้องมีการกระทำถูกต้อง ขอให้มีชีวิตชนิดนี้ แม้จะเป็นฆราวาสที่ครองเรือน ก็จะได้ชื่อว่า คือเรื่องสุญญตานั่นเอง นี่เรื่องที่ตั้งใจจะพูด สักครั้งสองครั้งเท่าที่เวลามันมี และตามที่ท่านทั้งหลายก็ตั้งใจว่าจะให้ผมพูด แล้วผมก็ไม่มีเรื่องอื่นจะพูดนอกจากเรื่องนี้ มาจะพูดซ้ำๆซากๆมันก็ต้องพูดเรื่องนี้มันไม่มีเรื่องอื่น เพื่อให้เรารู้เรื่อง ความ หลุดพ้นความเป็นอิสระไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นอยู่ด้วยความว่างคือมีจิตว่างจากความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ไม่ต้องมีความทุกข์เลย ความไม่มีทุกข์นั่นน่ะมันจะขยายเป็นระยะยาวเข้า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 จน จนสมบูรณ์จนเป็นความไม่มีทุกข์ที่สมบูรณ์ ที่แล้วมานะมันเผลอมีความทุกข์บ้าง ความไม่มีทุกข์มันก็มีเป็นระยะระยะ คือความที่จิตเยือกเย็นไม่มีความทุกข์มันมีเป็นระยะสั้นๆความมีทุกข์มันมาแทรกแซงเสีย ที่เรามีปัญญามีความรู้พอที่จะหยุด การเกิดแห่งความทุกข์นั้นเสีย หรือมันให้มันมา มาแต่น้อยที่สุดน้อยทั้งครั้งและน้อยทั้ง กำลังเนี่ย ให้ความไม่มีทุกข์มันก็ขยายตัวยาวไปยาวไป จนในที่สุดมันก็มีแต่ ความไม่มีทุกข์เนี่ยเด็ดขาดนี่อย่างนี้ก็เรียกว่าบรรลุมรรคผลนิพพาน ถ้าไม่ถึงขั้นนี้ก็เป็นการมีนิพพานน้อยๆนิพพานชิมลองนิพพานตัวอย่าง ไปพลางก็แล้วกัน สรุปความว่าขอให้มีจุดศูนย์กลางเป็นจิตที่มีสุญญตาคือความว่างจากตัวตน แล้วก็ก็จะสามารถปฏิบัติถูก โดยทิศทั้งหกแม้เป็นฆราวาสครองเรือน มันก็เหมือนกับการเดินทางไปนิพพาน อย่างเป็นที่น่าพอใจ จะไม่ไม่เอ่ยอ้างถึงนิพพานก็ได้ มันอาจจะมากไป เอาแต่เพียงว่าเราไม่มีความทุกข์ ได้เป็นมนุษย์ที่ได้สิ่งได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ อยู่ไปได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของมันนี่ เรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ และมนุษย์เกิดมาก็เพื่อจะให้ได้สิ่งเหล่านี้ ถ้าถามว่าเกิดมาทำไมก็เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ก็คือการเป็นการมีชีวิตอยู่อย่างนี้ มีชีวิตอยู่ในจิตว่าง ฟังแล้วก็น่าหัว แต่คำอธิบายก็มีมากพอแล้ว นั้นขอยุติ การบรรยายครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ปิดประชุม